หลวงปู่มั่นบอกว่าในอนาคตจะมีพระองค์หนึ่งมาฝากตัวเป็นศิษย์กับเรา องค์นี้ต่อไปจะมีความสำคัญและจะทำประโยชน์แก่ชาติและศาสนาเป็นอันมาก เรื่องราวนี้นำมาจากบันทึกของหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท หนึ่งในศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่หลวงปู่มั่นรักและเอ็นดูมาก ท่านได้อุปัฏฐากดูแลหลวงปู่มั่นตั้งแต่คราวที่ยังอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งท่านได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่หลวงปู่มั่นได้ทำนายอนาคตไว้ดังนี้ มีอยู่คราวหนึ่งตอนที่อยู่เชียงใหม่ก่อนจะกลับภาคอีสาน ท่านพระอาจารย์มั่นพูดว่า มีพระองค์หนึ่งจะทำประโยชน์ใหญ่แก่หมู่คณะ ลักษณะคล้ายๆท่านเจี๊ยะแต่ไม่ใช่ท่านเจี๊ยะ ตอนนี้เขาอยู่เชียงใหม่ เขาอยากมาหาเราแต่ยังมาไม่ได้ ต่อไปองค์นี้จะสำคัญอยู่นะ เขายังไม่มาหาเรา แต่อีกไม่นานก็จะเข้ามา ซึ่งตอนนั้นพระองค์ที่ว่ากำลังเรียนบาลีอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนหน้านั้นพระองค์นี้ได้พบเห็นหลวงปู่มั่นก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้ตั้งปณิธานว่าถ้าสอบปริญญาเป็นมหาได้แล้ว จะออกกรรมฐานกับหลวงปู่มั่น พอท่านสอบได้ปริญญาธรรม3ประโยค ท่านก็หยุดเรียนบาลี และออกตามหาหลวงปู่มั่นตามที่ตั้งใจไว้ หลวงปู่เจี๊ยะเล่าต่อไปว่า เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นพูดอย่างนั้น เราก็จับจ้องรอดูอยู่ ไม่ว่าใครจะไปจะมาก็คอยสังเกตอยู่ตลอด เพราะคำพูดของท่านสำคัญนัก พูดยังไงต้องเป็นอย่างนั้น เรื่องนี้เราจึงเก็บไว้แล้วคอยสังเกตตลอดมา เพราะผู้ที่จะมาสืบต่อท่านต้องเป็นผู้ที่มีบุญใหญ่ ในที่สุดพระองค์ดังกล่าวก็มาหาท่านที่เสนาสนะป่าบ้านโคกจังหวัดสกลนคร เราเห็นลักษณะตามความเป็นมาเป็นไป จึงแน่ใจเป็นอย่างยิ่งว่าท่านพระอาจารย์มั่นต้องหมายถึงพระองค์นี้แน่ๆ ซึ่งพระองค์ดังกล่าวก็คือพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนนั่นเอง หลังจากนั้นมาท่านพระอาจารย์มั่นก็ไม่พูดถึงคำทำนายนี้อีกเลย ซึ่งก็เป็นเครื่องยืนยันว่าพระองค์สำคัญที่ในอนาคตจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและพระพุทธศาสนา ก็คือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ดังที่เราชาวพุทธในยุคปัจจุบันได้เห็นผลงานของท่านนั่นเอง